เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 55 หน้า 258 ถึง 264 ติปัลลัตถมิคชาดกว่าด้วยเล่ห์กลลวงพรานดูก่อนน้องหญิงฉันยังเนื้อหลานชายผู้มี8กีบนอนโดยอาการ3ท่ามีเล่ห์กลมารยาหลายอย่างดื่มกินน้ำในเวลาเที่ยงคืนให้เล่าเรียนมายาของเนื้อดีแล้วโดยประการที่เนื้อหลานชายนั้นกลั้นลมหายใจได้โดยช่องนาสิกข้างหนึ่งแนบติดอยู่กับพื้นดินทำเล่ห์กลลวงนายพรานด้วยอุบาย6ประการฉะนั้นแลจบติปัลลัตถมิคชาดกที่6อรรถกถาติปัลลัตถมิคชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในภัทริการามนครโกสัมพีทรงปารภพระราหุลเถระผู้ใคร่ต่อการศึกษาจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ามิคังติปัลลัตถังดังนี้ความพิสดารว่ากาลครั้งหนึ่งเมื่อพระศาสดาเสด็จเข้าไปอาศัยเมืองอาลวีประทับอยู่ในอัคคาลวะเจดีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุและภิกษุณีจำนวนมากไปวิหารเพื่อฟังธรรมะตอนกลางวันมีการฟังธรรมะก็เมื่อการเวลาล่วงไปอุบาสิกาและภิกษุณีทั้งหลายไม่ไป มีแต่พวกภิกษุและอุบาสกทั้งหลายตั้งแต่นั้นจึงเกิดมีการฟังธรรมะตอนกลางคืนในเวลาเสร็จสิ้นการฟังธรรมะภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพระเถระพากันไปยังที่อยู่ของตนของตนภิกษุหนุ่มกับพวกอุบาสกนอนที่อุปฐานศาลาคือโรงฉันเมื่อพวกภิกษุหนุ่มและพวกอุบาสกเหล่านั้นเข้าถึงความหลับบางคนนอนกรนเสียงครืดครืดนอนกัดฟันบางคนนอนครู่เดียวแล้วลุกขึ้นพวกอุบาสกเห็นประการอันแปลกของภิกษุหนุ่มจึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทว่าก็ภิกษุใดนอนร่วมกับอนุปสัมบันคือผู้ที่ยังไม่ได้อุปสมบทหมายถึงสามเณรและคฤหัสถ์ภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตีดังนี้แล้วได้เสด็จไปยังนครโกสัมพีในข้อที่ทรงบัญญัติสิกขาบทนั้นภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวกับท่านราหุลว่าอาวุโสราหุลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วบัดนี้ท่านจงรู้ที่อยู่ของตนก็เมื่อภิกษุทั้งหลายได้สงเคราะห์ท่านราหุลนั้นผู้มายังที่อยู่ของตนของตนเป็นอย่างดีเพราะอาศัยความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้าและความที่ท่านราหุลนั้นเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา ได้ลาดเตียงเล็กให้จีวรเพื่อหนุนศีรษะแต่วันนั้นแม้ที่อยู่ก็ไม่ได้ให้แล้วเพราะกลัวต่อสิกขาบทฝ่ายพระภัทรราหุลก็ไม่ไปยังสำนักของพระทศพลด้วยคิดว่าเป็นพระบิดาของเราหรือของพระธรรมเสนาบดีด้วยคิดว่าเป็นอุปัชฌาย์ของเราหรือของพระมหาโมคคัลลานะด้วยคิดว่าเป็นอาจารย์ของเราหรือของท่านพระอานนท์ด้วยคิดว่าเป็นอาของเราได้เข้าไปยังเวจจกุฎีสำหรับถ่ายของพระทศพลประดุจเข้าไปยังวิมานของพรหมสำเร็จการอยู่แล้วก็ประตูกุฎีสำหรับใช้ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ปิดสนิทนั้นกระทำการประพรมด้วยธูปหอมมีพวงของหอมและพวงดอกไม้ห้อยตามประทีปตลอดคืนยังรุ่งก็พระภัทรราหุลอาศัยสมบัตินี้ของกุฎีนั้นจึงเข้าไปอยู่ในกุฎีนั้นอนึ่งเพราะภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าท่านจงรู้ที่อยู่และเพราะความเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาโดยเคารพในโอวาทจึงเข้าไปอยู่ในกุฎีนั้นก็ในระหว่างภิกษุทั้งหลายเห็นท่านผู้มีอายุนั้นมาแต่ไกลเพื่อต้องการจะทดลองท่านผู้มีอายุนั้นจึงทิ้งกำไม้กวาดหรือภาชนะสำหรับทิ้งหยากเยื่อไว้ข้างในเมื่อท่านผู้มีอายุนั้นมาถึงจึงกล่าวว่าอาวุโสใครทิ้งสิ่งนี้ในการกระทำนั้นเมื่อภิกษุบางพวกกล่าวว่าท่านราหุลมาทางนี้แต่ท่านราหุลนั้นไม่กล่าวว่าท่านผู้เจริญผมไม่รู้เรื่องนี้กลับเก็บงำสิ่งนั้นแล้วขอขมาว่าท่านผู้เจริญขอท่านทั้งหลายจงอดโทษแก่กระผมแล้วจึงไปท่านราหุลนี้เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาอย่างนี้ท่านราหุลนั้นอาศัยความเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษานั้นนั่นเองจึงเข้าไปอยู่ในกุฎีนั้นครั้นเวลาก่อนอรุณทีเดียวพระศาสดาประทับยืนที่ประตูเวจจกุฎีแล้วทรงพระกาสะขึ้นหมายถึงไอส่วนท่านผู้มีอายุนั้นก็ไอขึ้นพระศาสดาตรัสถามว่าใครนั่นท่านพระราหุลกราบทูลว่าข้าพระองค์ราหุลแล้วออกมาถวายบังคมพระศาสดาตรัสถามว่าราหุลเพราะเหตุไรเธอจึงนอนที่นี้พระราหุลกราบทูลว่าเพราะไม่มีที่อยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าเมื่อก่อนภิกษุทั้งหลายกระทำความสงเคราะห์แก่ข้าพระองค์บัดนี้ไม่ให้ที่อยู่เพราะกลัวตนต้องอาบัติข้าพระองค์นั้นคิดว่าที่เป็นที่ไม่เบียดเสียดผู้อื่นด้วยเหตุนี้จึงนอนในที่นี้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดธรรมสังเวชขึ้นว่าเบื้องต้นภิกษุทั้งหลายสละราหุลได้อย่างนี้ต่อไปให้เด็กในตระกูลทั้งหลายอื่นบวชแล้วจักกระทำอย่างไร ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ภิกษุทั้งหลายประชุมกันแต่เช้าตรู่แล้วตรัสถามพระธรรมเสนาบดีว่าสารีบุตรก็เธอรู้ไหมว่าวันนี้ราหุลอยู่ที่ไหนพระสารีบุตรกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ไม่ทราบพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าสารีบุตรวันนี้ราหุลอยู่ที่เวจกุดีดูก่อนสารีบุตรท่านทั้งหลายเมื่อละราหุลได้อย่างนี้ต่อไปภายภาคหน้าให้เด็กในตระกูลทั้งหลายเหล่าอื่นบวชแล้วจักกระทำอย่างไรแม้เมื่อเป็นอย่างนั้นกุลบุตรผู้บวชในพระศาสนานี้จักเป็นผู้ไม่มีที่พึ่งบัดนี้ตั้งแต่นี้ไปท่านทั้งหลายจงให้อนุปสัมบันทั้งหลายอยู่ในสำนักของตนวันหนึ่งสองวันในวันที่สามรู้ที่เป็นที่อยู่ของอนุปสัมบันเหล่านั้นแล้วจงให้อยู่ภายนอกดังนี้แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทอีกทรงกระทำให้เป็นอนุบัญญัติข้อนี้สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายนั่งประชุมกันในโรงธรรมสภาแล้วกล่าวคุณของพระราหุลว่าดูเอาเถิดท่านผู้มีอายุทั้งหลายราหุลนี้ใคร่ต่อการศึกษาเป็นกำหนดชื่อว่าผู้ถูกภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าท่านจงรู้ที่อยู่ของท่านก็ไม่ได้โต้ตอบแม้ภิกษุรูปหนึ่งว่าเราเป็นโอรสของพระทศพลท่านทั้งหลายเป็นใครพวกท่านนั่นแหละจงออกไป ดังนี้แล้วได้สำเร็จการอยู่ในเวจกุดีเมื่อภิกษุเหล่านั้นพากันกล่าวอยู่อย่างนี้พระศาสดาเสด็จเข้าไปยังโรงธรรมสภาประทับนั่งบนอาสนะที่ตกแต่งไว้แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์นั่งสนทนากันด้วยสิกขากามกถาว่าด้วยความใคร่ต่อการศึกษาของพระราหุลมิใช่ด้วยเรื่องอื่นพระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายราหุลเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาในบัดนี้เท่านั้นหามิได้แม้ในการก่อนแม้บังเกิดในกำเนิดดิรัจฉานก็เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาเหมือนกันแล้วทรงนำอดีตนิทานมาดังต่อไปนี้ในอดีตกาลพระเจ้ามคธราชพระองค์หนึ่งครองราชสมบัติอยู่ในพระนครราชคฤห์ในการนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดมฤคะอันหมู่มฤคะแวดล้อมอยู่ในป่าครั้งนั้นแม่เนื้อผู้เป็นน้องสาวของพระโพธิสัตว์นั้นนำบุตรน้อยของตนเข้าไปแล้วกล่าวว่าข้าแต่พี่ท่านจงให้หลานของท่านนี้ศึกษามารยาของเนื้อพระโพธิสัตว์รับคำแล้วกล่าวว่าดูก่อนพ่อเจ้าจงไป ในเวลาชื่อโน้นเจ้าจงมาศึกษาเนื้อผู้เป็นหลานนั้นไม่ล่วงเลยเวลาที่ลุงบอกเข้าไปหาลุงนั้นแล้วศึกษามารยาของเนื้อวันหนึ่งเนื้อนั้นเที่ยวไปในป่าติดบ่วงจึงร้องบอกให้รู้ว่าติดบ่วงหมู่เนื้อพากันหนีไปบอกแก่มารดาของเนื้อนั้นว่าบุตรของท่านติดบ่วงแม่เนื้อนั้นจึงไปยังสำนักของพี่ชายแล้วถามว่าพี่ท่านให้หลานศึกษามารยาของเนื้อแล้วหรือพระโพธิสัตว์กล่าวว่าเจ้าอย่ารังเกียจกรรมอันลามกอะไรอะไรของบุตรเราให้บุตรของเจ้านั้นศึกษามารยาของเนื้ออย่างดีแล้วบัดนี้บุตรของเจ้านั้นละทิ้งบ่วงนั้นแล้วหนีไปจักกลับมาแล้วกล่าวคาถานี้ว่าดูก่อนน้องหญิงฉันยังเนื้อหลานชายผู้มี8 กีบนอนโดยอาการ3ท่ามีเล่ห์กลมารยาหลายอย่างดื่มกินน้ำในเวลาเที่ยงคืนให้เล่าเรียนมารยาของเนื้อดีแล้วโดยประการที่เนื้อหลานชายกลั้นลมหายใจได้โดยช่องนาสิกข้างหนึ่งแนบติดอยู่กับพื้นดินทำเล่ห์กลลวงนายพรานด้วยอุบาย6ประการฉะนั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามิคังได้แก่เนื้อผู้เป็นหลานบทว่าติปัลลัตถังความว่าการนอนเรียกว่าปัลลัตถะชื่อว่าผู้มีการนอนสามท่าเพราะมีการนอนโดยอาการสามอย่างคือโดยข้างทั้งสองและโดยอาการอย่างโคนอนตรงอีกอย่างหนึ่งเพราะมีการนอนสามท่าซึ่งเนื้อนั้นผู้มีการนอนสามท่าบทว่าอเนกมายังได้แก่มีมารยามากคือมีการลวงมากบทว่าอัฏฐาขุรังได้แก่ผู้ประกอบด้วยกีบ8 กีบโดยเท้าข้างหนึ่งหนึ่งมี2 กีบบทว่าอัทรัตตาปปายิงความว่าเนื้อชื่อว่าดื่มน้ำในเวลาเที่ยงคืนเพราะเลยยามแรกไปแล้วในเวลามัชฌิมยามจึงมาจากป่าแล้วดื่มน้ำเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าผู้ดื่มน้ำในเวลาเที่ยงคืนซึ่งเนื้อนั้นอธิบายว่าเนื้อผู้ดื่มน้ำในเวลาเที่ยงคืนเราให้เนื้อหลานชายของเราเรียนมารยาของเนื้อดีแล้วถามว่าให้เรียนอย่างไรตอบว่าดูก่อนน้องหญิงเราให้เรียนโดยประการที่เนื้อหลานชายหายใจที่พื้นดินโดยช่องนาสิกข้างหนึ่งลวงนายพรานด้วยเล่ห์กล6ประการท่านกล่าวคำอธิบายนี้ไว้ว่าก็เราให้บุตรของเจ้าเรียนเอาแล้วโดยประการที่เนื้อหลานชายกลั้นลมในช่องจมูกด้านบนข้างหนึ่งแล้วหายใจที่พื้นดินนั้นนั่นแหละโดยช่องจมูกด้านล่างข้างหนึ่งซึ่งแนบติดดินจึงครอบงำอธิบายว่าจึงลวงนายพรานด้วยเล่ห์กล6ประการคือโดยส่วน6ส่วนเล่ห์กล6ประการเป็นไฉน เล่ห์กล6ประการคือโดยการเหยียดสี่เท้านอนตะแคงหนึ่งโดยใช้กีบทั้งหลายตะกุยหญ้าและดินร่วนหนึ่งโดยทำลิ้นห้อยออกมาหนึ่งโดยกระทำท้องให้พองหนึ่งโดยการปล่อยอุจจาระปัสสาวะให้ลาดออกมาหนึ่งโดยการกลั้นลมหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งท่านแสดงว่าดูก่อนน้องหญิงเราให้เนื้อหลานชายนั้นเรียนมารยาของเนื้อโดยประการที่เขาจะลวงทำให้นายพรานเกิดความหมายรู้ว่าเนื้อนี้ตายแล้วโดยเล่ห์กลหกประการนี้คือโดยตะกุยเอาดินร่วนมาวางไว้ตรงหน้าหนึ่งโดยการโน้มตัวไปหนึ่งโดยการเที่ยวรนไปทั้งสองข้างหนึ่งโดยการทำให้ท้องพองขึ้นหนึ่งโดยการทำให้ท้องแฟบลงหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งเราให้เนื้อหลานชายนั้นเรียนเอาแล้วโดยประการที่เนื้อหลานชายนั้นหายใจที่พื้นดินโดยช่องจมูกข้างหนึ่งทำกลด้วยเล่ห์กลหกประการคือทำเล่ห์กลด้วยเหตุหกประการซึ่งได้แสดงไว้ในนัยยะแม้ทั้งสองอธิบายว่าจักกระทำเล่ห์กล คือจักลวงนายพรานพระโพธิสัตว์เรียกเนื้อผู้เป็นน้องสาวว่าโพตินางผู้เจริญด้วยบทว่าภาคิเนยโยนี้พระโพธิสัตว์หมายถึงเนื้อหลานชายผู้ลวงด้วยเหตุหกประการด้วยประการอย่างนี้พระโพธิสัตว์เมื่อแสดงความที่เนื้อหลานชายเรียนมารยาของเนื้อดีแล้วจึงปลอบโยนเนื้อผู้น้องสาวให้เบาใจด้วยประการอย่างนี้ลูกเนื้อนั้นแม้ติดบ่วงไม่ดิ้นรนเลยนอนเหยียดเท้าทั้งสี่ไปทางด้านข้างที่ผาสุกมากณที่พื้นดินเอากีบทั้งหลายนั่นแหละคุ้ยในที่ที่ใกล้ๆเท้าทั้งสี่ทำดินร่วนและหญ้าให้กระจุยขึ้นปล่อยอุจจาระปัสสาวะออกมาทำให้หัวตกลิ้นห้อยกระทำสรีระให้เปรอะเปื้อนด้วยน้ำลายทำตัวพองขึ้นด้วยการอั้นลมทำในตาทั้งสองให้เหลือกทำลมให้เดินทางช่องนาสิกล่างกลั้นลมทางช่องนาสิกบนทำหัวให้แข็งแสดงอาการของเนื้อที่ตายแล้วฝ่ายแมลงวันหัวเขียวก็ตอมเนื้อนั้นกาทั้งหลายพากันแอบอยู่ในที่นั้นๆนายพรานมาเอามือดีดท้องคิดว่าเนื้อจักติดบ่วงแต่เช้าตรู่นักจึงเกิดจะเน่าขึ้นมาจึงแก้เชือกที่ผูกเนื้อนั้นออกคิดว่าบัดนี้เราจักแล่เนื้อนั้นในที่นี้แหละเอาแต่เนื้อไปเป็นผู้ไม่สงสัยเริ่มเก็บเอากิ่งไม้และใบไม้ฝ่ายลูกเนื้อลุกขึ้นยืนด้วยเท้าทั้งสี่สลัดกายเหยียดคอแล้วได้ไปยังสำนักของมารดาโดยเร็วประดุจเมฆฝนถูกลมพายุใหญ่พัดขาดไปฉะนั้นฝ่ายพระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ราหุลเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อนก็เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาเหมือนกัน ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาสืบต่ออนุสนธิแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า เนื้อผู้เป็นหลานในครั้งนั้นได้เป็นพระราหุลในบัดนี้ ฝ่ายมารดาในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุณีอุบลวรรณาในบัดนี้ ส่วนเนื้อผู้เป็นลุงในครั้งนั้นได้เป็นเราแล จบติปัลลัตถมิคชาดกที่ 6